สวัสดีครับ วันนี้เราได้ผลิตภัณฑ์จาก CleanAways น้ำยาพวกน้ำยาล้างรถครับ มาให้ทดลองใช้ มี น้ำยาล้างรถ นี้ เคลือบเบาะและคอนโซล อันนี้ เคลือบยางดำกันน้ำ อันนี้ เคลือบสีรถยนต์ ไปครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาล้างรถกัน นี่ ดูสภาพรถที่เราจะล้าง โอ้ยคราบหนักเกิน ดูคราบที่ไหลออกมา โอ้ น้ำยาล้างรถ ใส่ลงไป โอ้ เยอะไปป่ะวะเนี่ย ความสีชมพู ล้างเช็ดเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มารีวิวน้ำยาเคลือบเงากับน้ำยาเช็ดยางดำแล้วก็เช็ดคอนโซล วันนี้พอก่อนมืดแล้วสวัสดี